วันนี้เรามาขึ้นบทใหม่กันนะครับ ในเรื่องของบทประยุกต์นะครับ ในส่วนของบทประยุกต์เนี่ยนะครับมันจะเป็นในส่วนของการคิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับ แนวของโจทย์ปัญหานะครับ ถ้านักเรียนอยากทำได้เนี่ยนักเรียนต้องฝึกทำบ่อยๆนะครับ ฝึกทำบ่อยๆเพื่อที่จะให้จับจุดนะครับ ได้ถูกว่าข้อต่างๆเนี่ยนะครับ ข้อสอบต่างๆเนี่ยควรจะ มองแบบไหน เริ่มต้นทำแบบไหนนะครับ ฉะนั้นบทนี้การลงมือฝึกทำการลงมือฝึกวิเคราะห์ด้วยตัวเองเนี่ยบ่อยๆเนี่ยจะทำให้นักเรียนทำข้อสอบได้ ในส่วนของ บทประยุกต์เนี่ยนะครับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันก็คือในเรื่องของร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของความรู้เบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับร้อยละและเปอร์เซ็นต์เนี่ยในส่วนแรกนะครับเขาบอกว่าสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะครับ ร้อยละกับเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีความหมายเหมือนกันเลยนะครับ หลักการคำนวณครูขึ้นที่หลักการคำนวณเลยนะ มีเทคนิคดังต่อไปนี้นะครับ ครูที่โรงเรียนเนี่ยอาจจะสอนแตกต่างจากครูนิดนึงนะครับนะหรือครูคนอื่นอาจจะสอนแตกต่างกันบ้างนะครับ หลักการของครูเนี่ยก็คือว่าเมื่อเจอคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ทำเป็นเศษส่วนนะครับ อันนี้คืออันแรกเลย เจอร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เราจะต้องทำเป็นเศษส่วนก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใช้หลักการ เล็กส่วนด้วยใหญ่นะครับ เล็กส่วนด้วยใหญ่ เวลาตั้งนะครับ เวลาตั้งเนี่ยนะให้เอาตัวเล็กอยู่ข้างบน ใหญ่อยู่ข้างล่าง และไปเท่ากับข้างบนก็ต้องเล็ก ข้างล่างก็ต้องใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันนะครับ เราน่าจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ กับหลักการที่ครูอธิบายให้ฟังตอนต้น ตัวอย่างข้อแรกนะครับ เขาบอกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบห้า เท่ากับเท่าใดนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของ สามสิบห้า เท่ากับเท่าใดนะ มาเริ่มทำโจทย์กันเลยนะครับ เขาบอกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เราเจอคำว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันดับแรกเราจะต้องเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษส่วนก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น สามสิบห้า นะครับ ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเจอเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้เขียนเป็นเศษส่วนก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยตัวส่วนตัวเต็มของมันก็คือ หนึ่งร้อย นะ โอเค ถัดจากนั้นนะครับ โจทย์เขาบอกว่านะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบห้า เท่ากับเท่าใดนะครับ ใช้หลักการเลยนะ เล็กเท่ากับอ่าเล็กส่วนใหญ่เท่ากับเล็กส่วนใหญ่นะครับ นะอ่าเล็กอ่าเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เล็กนะครับ ส่วนด้วยใหญ่ แบบนี้นะครับ ก็ต้องเท่ากับอะไร เล็กส่วนใหญ่ โอเค แบบนี้นะ อ่ะ นี่เป็นเศษส่วนนะ ครูเอามาตั้งไว้ก่อนเลยก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนด้วยเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนสังเกต สามสิบห้า นี่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ใช่ไหม เห็นไหม นี่เล็ก อันนี้ใหญ่นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบห้า เท่ากับเท่าใดนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบห้า เท่ากับเท่าใดนะครับ ตัวที่ใหญ่นี่คือ สามสิบห้า ถูกไหม ครูเอามาตั้งไว้ ข้างล่างนะครับ เขาต้องการถามว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไอ้เจ้าตัวเนี้ยคือเท่าไหร่ ครูสมมุติให้เป็นตัวแปร x ไปก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะ ที่เหลือเราก็แก้สมการหาค่า x ออกมานะครับ อ่ะ มา x เท่ากับเท่าไหร่ เราต้องโยน สามสิบห้า ขึ้นไปคูณ ใช่ไหม ก็ได้เป็น สามสิบห้า คูณกับเท่าไหร่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หารด้วย หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ โอเค เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ อ่ะ เราลองมาคำนวณเลขกันดูนะครับ ข้อนี้อาจจะ ใช้เวลาคำนวณนิดนึงนะครับ x เท่ากับนะครับ สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เป็นเท่าไหร่นะครับ สามสิบห้าคูณสามสิบห้า นะครับ เดี๋ยวครูหาที่คิดเลขนิดนึงนะครับ ครูคิดตรงนี้นะ สามสิบห้าคูณกับสามสิบห้า โอเค คูณกันนะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทด สอง ห้า สามสิบห้า แล้วก็สิบหก สิบเจ็ด ใส่ศูนย์ ห้า สามสิบห้า ใส่ห้าทด หนึ่ง สาม สาม เก้า บวกอีกหนึ่งเป็น สิบ นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ เป็นเท่าไหร่ เอามาบวกกัน นะครับ ครูเอามาใส่เลยนะ ตัวแรกเป็น ห้า นะครับ เจ็ด บวก ห้า เป็น สิบสอง นะครับ ใส่สองทด หนึ่ง นะครับ หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง แล้วก็มีหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอเค ก็ได้เป็น หนึ่ง สอง สอง ห้า นะครับ x เท่ากับ หนึ่ง สอง สอง ห้า แต่ไม่ใช่ ยังเหลือนี้อีกนิดนึง ต้องเอาไปหารได้นะ เอาไปหารร้อย เพราะ หนึ่ง สอง สอง ห้า คือ สามสิบห้า คูณ สามสิบห้า ถูกปะ ลืมหารร้อย เดี๋ยวหารร้อยก่อนนะครับ โอเค การหารหนึ่งร้อยเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ครูใช้หลักการของในเรื่องของทศนิยมแล้วก็เศษส่วนนะครับ ในเรื่องของการเลื่อนจุดนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากอะไรนะ เปลี่ยนจากเศษส่วนเนี่ยให้กลายเป็นทศนิยมนะครับ จำหลักการได้ไหมนะครับ หลักการก็คือว่าให้นักเรียนเขียน หนึ่ง สอง สอง ห้า ไปก่อนนะครับ นักเรียนดูศูนย์สิ มีศูนย์กี่ตัว มันมีศูนย์อยู่สองตัวนะครับ มีศูนย์อยู่สองตัว ถ้ามีสองตัวเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ครูเริ่มนับตำแหน่งนะ หนึ่ง สอง ใส่จุด โอเค คำตอบที่ออกมานะครับ x เท่ากับเท่าไหร่ สิบสองจุดสองห้า ตอบแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อย ข้อนี้ตอบ สิบสองจุดสองห้า